กำลังจะออกสตาร์ทนะครับสำหรับการทดลองขับ BYD Seal ไฟว์ รถ compact ซีดานที่เขาบอกว่ามีจุดเด่นที่พื้นที่การใช้สอย และเดี๋ยวเรื่องของพลังงานที่เป็นแบบ Plug-in Hybrid เดี๋ยวลองไปดูกันครับว่าเราขับกันทั้งหมด สองร้อย กว่ากิโลเนี่ย อัตราสิ้นเปลืองจะเป็นยังไง
พี่ติครับ
กราบ
วันนี้รูปแบบการทดสอบเนี่ย เป็นแบบไหนยังไงครับพี่
เขาก็พยายามให้เราสัมผัสเจ้ารถ Seal ห้า หรือ Seal ไฟว์ เนี่ยนะครับ
ครับ
แบบหลากหลายที่สุดแหละแต่อย่างหนึ่งการบ้านที่เขาฝากมาก็คือเรื่องของเอ่อการขับขี่แบบประหยัด
ครับ ครับ
โดยเน้นการใช้โหมด
อืม
อี วี
อืม
ในช่วงช่วงแรกของการเดินทางมาตลอด
ครับ ครับ
ซึ่งเราก็ก็ปฏิบัติตามนั้นครับ
ครับ ก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้รูปแบบการทดสอบของเราเนี่ย จะไม่หวือหวาไม่พูดปาร์ตปิดปาร์ตเราจะไปของเราแบบ
อ่า แบบครอบครัวใช้งาน
อ่า ครับผม
นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นรถใหม่ใหม่ซิงซิงเลยฮะ
ครับ
นะครับ เพิ่งจะออกมาจากเตาแล้วก็เอามาขับกันเลย
ครับผม
นะครับ ถือว่าเป็นชุดแรกที่ได้ลองขับ
ครับ
เจ้า BYD Seal ห้า ครับ
DM-i อืม ครับผม
จริงๆแล้วเขาบอกว่าเป็นซูเปอร์ไฮบริดด้วยนะ
เหรอ
<laughs> แต่เดี๋ยวก็รู้ฮะมันจะซูเปอร์ยังไงซูเปอร์แค่ไหน
ครับผม ครับผม
ครับ
เมื่อเร็วๆนี้พี่ติ
ครับ
เขามีการมอบรถคันที่เก้าหมื่น
หืมเก้าหมื่น
เก้าหมื่นคันที่เก้าหมื่น
ครับ
คันที่เก้าหมื่นคือของ BYD Level Automotive ที่ขายรถในประเทศไทย
ครับ
นะ
ให้คุณแป้งใช่ไหมฮะ
ให้คุณแป้งคือคันที่เก้าหมื่นนี่คือเดนซ่ามอบให้คุณแป้งที่เป็นนายกสมาคมฟุตบอลในประเทศไทยใช่ไหมครับ
อ่า ครับ
ในวันที่เขามอบเนี่ย
อืม
ในวันที่จัดงานเนี่ยก็จัดที่โรงงานที่ระยองโรงงานประกอบ
ครับ
เขาก็เอาไอ้ตัวเนี้ยมาโชว์ด้วย
เออ
ใช่มาโชว์อยู่สองสามคัน
เออ
นะฮะก็
แหลมแหลมมาให้ให้เห็นแล้วเอ๊ะมันยังไงให้มีเสียงถามถึง
ใช่ก็ ใช่ เขาก็แพรมๆว่าเขาจะเปิดที่แหละ เปิดตัวอย่างเป็นทางการประกาศราคาเนี่ยสิ
ต้นเดือนเมษาเนี่ยนะ
เอ่อ สิงหา
เอาเหรอ
<laughs> สิงหาคมนี้
อ๋อครับครับ
แต่วันที่เราขับเนี่ย
เออ
มันยังไม่ถึงวันนั้นดังนั้นราคาเรายังไม่รู้นะพี่ติใช่ไหม
อ๋อ ยังสิครับ
ก็คาดการณ์กันว่าห้าแสนไม่เกินเจ็ดแสน
ก็ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
อ่าถ้าโหก็แก๊ปซะสองแสนมันก็น่าจะควรจะอยู่ในแก๊ปเนี่ยแหละนะ
อ่า ครับ ก็ก็บอกว่าไม่ข้ามเจ็ดแสน
อ่าเพราะว่า
ไม่ข้าม
รถใน segment นี้นะครับอย่างอย่างอย่างที่กำลังจะตามมาเลยอย่าง
ครับ
Toyota Yaris Ativ เอช อี วี เนี่ย
ฮะ
นะครับก็ก็ถือว่าคงจะเป็นคู่แข่งโกงๆตัวกันเลย
ครับ
นะครับรวมถึงอย่างถ้าเป็นเครื่องยนต์ล้วนๆนะครับแล้วก็เป็นผมดูดูอีกรุ่นหนึ่งเป็นจีนด้วยกันนะ
ครับ
แล้วขายในบ้านเรามานานแล้วก็คือ เอ็ม จี ไฟว์
ฮะ
อันนั้นก็เครื่องยนต์ล้วนๆ Mazda สอง เครื่องยนต์ล้วนๆ
ครับ
Almera Nissan เครื่องยนต์ล้วนๆใช่ไหมครับ
อ่า
แสดงว่าเขาก็กะว่าจะเจอกับเจ้า เอ ที เอช อี วี เนี่ยแบบแบบรถยนต์พลังงานทางเลือกเนี่ยเจอกันแบบโกงๆตัวแต่ว่าเขาจะได้เปรียบที่เขาเป็น
ครับ
plug-in
อืม
อันเนี้ยก็ก็ถือเป็นความต่างนะ
ครับ
ที่รถสองแบรนด์สองรุ่นที่จะเจอกันในช่วงเวลาใกล้เคียงกันละกัน
ครับ ครับ
คิดว่าผู้บริโภคคงได้เจอตัวจริงในงาน Big Motor Sale ที่จะจัดขึ้นช่วงวันที่
อ้อ
ยี่สิบ กว่าๆของเดือนสิงหาคมเนี่ยแหละครับ
เร็วๆนี้เร็วๆนี้
ใช่นะไปดูตัวจริงไปลองสัมผัสอะไรกันได้ที่นั่นแหละครับ
ครับ พี่ติครับ แต่ว่าเขาเปิดตัวที่จีนเนี่ยเมื่อเดือนกุมภาเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
แล้วก็แอบเอามาโชว์ที่งานมอเตอร์โชว์เราเนี่ย
อ่า
ประมาณเดือนมีนา
อ๋อ
ที่ผ่านมา
แอบอีกแล้ว
แอบแอบเออพี่ติเห็นไหมวันนั้นเห็นไหม
เอาทำไมทำไมทำไมต้องแอบเขาแอบผมเลยไม่เห็น
แอบแอบ นั่นแหละเขาเอาแบบมาโชว์เหมือนกันนะ
อ่า
เออ
อ่าเขาแอบมาผมก็
ใช่ครับ นั่นแหละครับ
ก็ก็ถือว่าวันนี้แหละฮะก็มาผลิตในบ้านเราแล้วนะ
ครับ ครับ
เออก็เดี๋ยวคงต้องทำความรู้จักกันสักระยะหนึ่งนะครับแล้วค่อยๆว่ากันไปว่าเออมันมีคุณสมบัติมีสมรรถนะเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ ครับ อ่า ครับผม
ครับถือว่าช่วงสายๆของของวันทำงานนะครับรถลาก็ขวักไขว่ทีเดียวกว่าเราจะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ลงจากทางด่วนหรอกแต่ก็ถือว่ารถก็เริ่มเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นครับก็ถือว่าดีฮะได้ลองในสภาพที่หลากหลายตั้งแต่สี่แยกบางนาสำโรงก็ว่ากันมาขึ้นทางด่วนแล้วก็เราจะไปลงออกจากเมืองทางทิศใต้ทางถนนพระรามสองครับการขับขี่ตอนนี้ผมจะพยายามที่เน้นการใช้ไฟฟ้าให้มากที่สุดในช่วงแรกของการทดลองขับนะครับก็จะสังเกตว่าตอนออกมาเนี่ยผมมีไฟอยู่ที่ เก้าสิบหก นะครับตอนนี้เหลือ แปดสิบเอ็ด วิ่งไปแล้ว ยี่สิบห้า กิโลเมตรครับแล้วก็เรนจ์บอกว่าถ้าเรามีพลังงานอยู่เท่านี้นะเอ่อถังตอนนี้น้ำมันยังไม่ได้ใช้เลยนะ สี่สิบห้า ลิตรเนี่ยบวกกับไฟอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะวิ่งไปได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลครับโอ้โหพี่เจี๊ยบช่วยผมขับด้วยนะ โอ้โอ้ทะลุเชียงใหม่อีก
ครับ
เออ
ขอให้พี่ติเอ่อสู้ๆครับพี่
ครับผมเออนะฮะสภาพ
ขับต่อไปอีกเจ็ดกิโลเมตร
สภาพที่เราต้องเผชิญรายล้อมไปด้วยบรรดาเจ้าถนนนะฮะ
แล้วก็เจ้าถนนแล้วก็สะพาน
ความเสี่ยงสูงในทางด่วนสายพระรามสองช่วงออกจากกรุงเทพไปมหาชัยครับ เออลุ้นดีฮะ
พี่ติ๊กครับตอนนี้เราถึงไหนกันแล้วครับพี่
เราถึงกมที่ หนึ่งสองศูนย์ เวลานี้เลยนะครับที่ทริปที่หน้าปัด
ครับ
ชี้ชัดเจนเลยนะครับว่า
ครับ
หนึ่งสองศูนย์ ขณะที่เราใช้แบตเตอรี่จาก เก้าสิบหก นะครับมาเหลือที่
ครับ
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ แล้วก็ระยะทางเรนจ์นะฮะ
ฮะ
บอกให้เรารู้ว่าเรายังสามารถวิ่งได้อีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร
อืม
เท่ากับที่เราออกมาเมื่อเช้านี้เลยนะครับ
ครับผม
เท่าที่ผมขับมาตลอด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลที่ผ่านมาเนี่ย มันตรงกับที่ทาง บี วาย ดี นะครับ บอกกับชาวโลกให้รู้ว่ารถ
ครับ
BYD Seal ห้า นะครับ
ครับ
ของเขาเนี่ย เขาสามารถมีเรนจ์การเดินทางด้วย อี วี ได้ถึงระยะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร
อืม
ซึ่งเราทำได้แล้วนะครับ
ครับ
ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี
นั่น
ที่เขาแจ้งไว้
<laughs>
นะครับ
ครับคุณทำได้
ใช่ แล้วยังเหลือแบตอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เอาครับ
ครับ
เดี๋ยวไล่กันไปดูว่าเราจะไปกันถึงไหน
อ่า ครับผม
ให้มันรู้กันไปเลยครับ
ครับไปต่อครับ
ครับ ชัดเจนแจ่มแจ้งเลยนะครับผ่านหลัก
แจงแจ
หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรมาโดยที่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร แอคกิสันเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้ทำงานสักชึ่งเลย
อืม
คือ คือขับมาโดยยังไม่ได้ใช้น้ำมันเนี่ย เป็นโหมด อี วี ล้วนๆนะครับ เราสามารถมาผ่าน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ได้แบบ ที่ยังไปต่อกันได้อีกเกินกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของแบตเตอรี่ที่มีอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบตเตอรี่มันเหลือเท่าไหร่ แล้วเครื่องยนต์จะเริ่มทำงานแล้วก็เข้าสู่โหมดไฮบริด โอ้โห เครื่องมันยังไม่ติดนะฮะเนี่ย ถ้าเครื่องติดมันจะ engine มันจะทำงาน เราจะเห็นการทำงานของเครื่องยนต์ แต่ตอนนี้เราใช้พลังจากแบตเตอรี่ สิบแปดจุดสาม กิโลวัตต์ที่มีอยู่ใต้ท้องรถเนี่ยนะครับเป็นฟอร์
อืม
เป็นแบบ blade แบตเตอรี่
ครับ
นะครับ เป็นจะบอกว่าเป็นแท่ง เป็นเส้น เส้นเส้นเหมือนดาบอะฮะ ที่วางขวางอยู่เนี่ย ก็น่าจะใช่ แล้วก็จะได้เรื่องของ ของการทำเคสให้แข็งแรงด้วย
ครับ
แบต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ เมื่อกี้ ยี่สิบสี่ นะ แต่ตอนนี้ขึ้นมา ยี่สิบห้า มันมีการ regen เครื่องยนต์ติดแล้วครับ จะได้รู้กันสักทีว่า เราใช้มาแค่ไหน ตรงสเปคเป๊ะเลยนะครับ แบต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เครื่องยนต์ทำงานแล้วก็เข้าสู่ ระบบไฮบริดแบบ parallel นะครับ ก็ผสมผสานกันตอนนี้นะฮะ เครื่องยนต์ก็จะจะเป็นเครื่องปั่นไฟด้วย ส่งกำลังกลับเข้าไปที่แบตเตอรี่นะครับ และในบางบ่ายที่เติมคันเร่ง แบตเตอรี่ก็ส่งกำลังมาที่มอเตอร์ ส่งไปยังล้อคู่หน้าครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ เอ่อหลังจากที่รอคอยกันมา ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลนะครับผ่านเครื่องยนต์ติดขึ้นมาครับ แล้วก็พอชาร์จแบตกลับไปดับไปอีกแล้วครับ
ครับ
มันก็จะเป็นเข้าสู่โหมดอ่า hybrid parallel นะครับตอนนี้ก็เราเราเริ่มสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วก็เริ่มใช้น้ำมันแล้วแหละตอนนี้หลังจากที่ แบตเตอรี่นี่ลดลงมาต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็
ครับ
เดี๋ยวดูกันครับว่า หลังจากที่เข้าสู่โหมดผสมผสานไฮบริดแล้วเนี่ย อัตราสิ้นเปลืองโดยรวมแล้วสำหรับวันนี้นะครับมากกว่าสองร้อยกิโลเมตรเนี่ยน่าจะอยู่ที่ เกือบเกือบสองร้อยสี่สิบนะครับอัตราสิ้นเปลืองจะเป็นยังไงเดี๋ยวถึงที่หมายแล้วมาบอกคุณผู้ชมครับ
ครับ
เป็นขากลับนะครับสำหรับการเดินทางตอนนี้เครื่องยนต์ทำงานอยู่แล้วนะครับก็ส่งกำลัง กลับไปที่มอเตอร์นะพอ พอ มอเตอร์ก็เป็น generator ชาร์จไฟเข้าแบตเสร็จแล้วก็ส่งกำลังกลับไปที่ เพลาลงล้อคู่หน้า เออ พูดถึงเครื่องยนต์ก็ไม่ได้ทำงานเยอะนะ แล้วก็ตอนนี้เราก็ใช้ไฟปกติไปเป็น เอช อี วี เนี่ยนะครับ สำหรับเจ้า BYD Seal ไฟว์ นะครับ DM-i ก็ มีความจุถังเชื้อเพลิงอยู่ที่ สี่สิบห้า ลิตรนะครับแล้วก็สามารถใช้เชื้อเพลิงได้จนกระทั่งถึง อี ยี่สิบ ด้วยนะครับก็เลือกได้ทั้ง เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า นะฮะเติมได้ อี ยี่สิบ ก็เติมได้ อี ยี่สิบ ก็เติมได้เลือกเอาตามความเหมาะสมแล้วกัน
พี่ติครับอยากถาม feeling พวงมาลัยหน่อย
พูดถึงพวงมาลัยนะครับ รูปทรงสามก้านแบบกระชับนะครับจับพอดีมือแล้วก็เป็นแบบ D shape ข้างล่างจะเป็นฐานตัด feeling พวงมาลัยไม่ใช่รถเล็กทีเดียวความรู้สึกนะครับ ให้น้ำหนักที่หน่วงๆแต่ไม่หนัก นะการ เข้าโค้งอะไรก็มีความแม่นยำในระดับที่ที่ควรจะเป็นแหละสำหรับรถขนาด size compact แบบนี้ครับ
แล้วเรื่องของอัตราเร่งครับพี่ติ
โอ้โหอัตราเร่ง อย่างที่บอกครับอันนี้ถ้าเราเอา เอาสองโหมดมารวมกันเลยนะเครื่องยนต์ด้วยมอเตอร์ของเขาด้วยเนี่ย ก็จะอยู่ ระดับ แรงบิดอยู่ที่สามร้อยนิวตันเมตร กับรถขนาดนี้นะครับถือว่า จี๊ดมาก เรียกว่าจะขับแบบสบายสบาย comfort หรือจะขับแบบ ดุดันนะครับเกรงใจเขาบ้างก็ได้ ก็สามารถทำได้ครับ
โทษนะครับ
ขอไปหน่อยอาทิตย์
ครับผม
สิบหกสิบหก
โหดุเดือดมากครับวันนี้
พอได้นะ
ดุเดือดมากครับ
โอ้โห
เอเวอเรสครับ โอ ดี โอ
โอดิโอสี่เก้า
สี่เก้าหก ครับ เอช อี วี หนึ่งสี่ห้า อี วี สามห้าหนึ่ง
สาม หนึ่ง
โอเค แล้วก็แบตเตอรี่เหลือ ยี่สิบเอ็ด range หนึ่งศูนย์หกเจ็ดติเซนให้หน่อยครับ
ครับผม สรุปนะครับการขับขี่เจ้า Seal ไฟว์ Super Hybrid ของ บี วาย ดี ล่าสุดที่ผมมีโอกาสร่วมเดินทางกับคุณเจี๊ยบเซฟเซฟไดสองสองสี่ไลฟ์สไตล์นะครับต้องบอกว่าการเดินทางครั้งนี้ก็สามารถที่จะทำให้รับรู้ได้ว่า ครั้งนี้ บี วาย ดี มาในรูปแบบของ ไฮบริด ขุมพลังไฮบริดเต็มรูปแบบเลยนะครับสามารถเดินทางไปด้วยความเรียกว่าผ่อนคลายนะครับด้วยความสะดวกสบายด้วยฟังก์ชันการใช้งานไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องของระยะทางเพราะว่าหนึ่งถังสี่สิบห้าลิตรคุณไปได้ระดับพันโลหาได้ไม่ง่ายๆนะครับสำหรับรถซีดานคอมแพค